ขอต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับเข้าสู่งานก้าวไปให้ไกลให้สิ่งดีๆกับตัวเองมากขึ้นกับนมโฟร์โมสต์ ยู เอช ที นั่นเองนะครับ
A long time ago, someone didn't care. And as he turned around, I was there. I turned to the left and I
คุณหมากเหรอครับครับ เอ๊ะยังไงเนี่ย
สวัสดีครับหมากครับ
ครับผมสวัสดีครับหมากครับ
เบื่อมากเลยสวัสดีค่ะ
ครับผมอ้าวเชิญนั่งก่อนเลยแล้วกันครับ แม่คุณซีมานั่งเนี่ย
เฮ้ยนั่งข้างผมดีแล้วครับ
ฮะอ๋ออ๋อเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวก็เป็นข่าวหรอก
นั่นไงคนเราจะทำอะไรต้องทำจริงนะ
ครับผม
อย่าทำเล่นๆนะไม่งั้นมันจะไม่ประสบความสำเร็จซีจบนิเทศมา
เออ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาเรามาอยู่สายไอทีเราก็จะแบบ
อืม
เหมือนมันกว่าที่เราจะพูดให้คนเข้าใจอะไรได้สักอย่างเราก็ต้องรู้จักมันดีจนถึงขนาดแตกฉาน
ครับ ครับผม
ก็เลยแบบกว่าจะพูดให้ง่ายมันยากก็เลยต้องใส่ความตั้งใจใส่ความพยายามแล้วก็ความขยันลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม ครับผมพี่พี่เขาน่ารักนะเออเนอะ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 
ก็น่ารักครับแต่ว่าหมาก็น่ารักเหมือนกันครับหมาก็น่ารักเหมือนกันครับ
เออ ครับ ครับผม
เขามี target ที่ชัดเจนนะ
อย่ามา อย่ามาเปิดเผยแบบว่า target ของตัวเองบนเวทีได้ไหมชอบผลงานคุณมากเลยเออนอกจากแบบผลงานเพลงจะแบบดูแบบโรแมนติกดูเป็นผู้ชายอบอุ่นแล้วครับผมตีได้แต่ตีให้ถูกที่นิดนึงเมื่อกี้ตบแบบเกือบจะโดนแล้วเนี่ยเออนะฮะบนเวทีเนี่ยนะครับบอกเลยว่าคุณหมากเนี่ยหล่อสุดแต่บนเวทีใครใจหล่อสุดเนี่ยต้องให้คุณเลยเนี่ยเออโอ้หล่อมากหล่อมาก
อ๋อนั่นไงเอาอีกแล้วไง
ครับผมครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันหลังเวทีครับผมมีห้องอยู่ครับผม
หมากก็มาเถอะ
เดี๋ยวคุยกันต่อ
หมากก็มาเดี๋ยวเจอมาร์กหน่อย
เออ มาก็มาเดี๋ยวเจอมาร์กนี่มาร์กเหรอหรือว่าอะไร
มาร์กแต่ว่ามีคนเดียวที่เรียกได้นั่นคือ Daddy
มาร์ก ครับเออ daddy ขอบคุณมาก
ที่เรียกแบบนี้แต่ผมรู้นะคนที่คุณมีประเด็นนี่ผมก็รู้จัก
เออโอ้โห เดี๋ยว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 
แต่ผมไม่
อ่า ข้ามข้ามเรื่องนี้ไปไป
คุณแต่ว่าผมไม่รู้ว่าคนที่คุณคิดว่าคุณมีประเด็นกับคนที่ผมคิดว่าคุณประเด็นนี่คนเดียวกันหรือเปล่า
เออคนเดียวกันหรือเปล่า โอ้ตายแล้ว
ก็อย่าลืมครับว่าต้องดื่มอะไรฮะ
มันคงมัน โฟร์โมส
แน่นอนครับจอนดีมากครับ
สองกล่อง ครับผมครับ เอ่อโฟร์โมสซื้อโฆษณาเว็บผมได้นะฮะครับผม
จะกอดกันไปไหนเนี่ย
อีกนิดนึงถ้าเกิดผมคุยกับจอนอีกนิดนึงผมรู้สึกว่าผมจะเป็นพ่อหมอแล้วนะ
ครับผมครับผมฮะ
อยากให้ดูแลสุขภาพนะครับดื่มนมวันละสองกล่องทางให้ดีเป็นโฟร์โมสนะครับก็มี ห้าสิบห้า สิ่งดีๆเพื่อคุณเพื่อร่างกายที่แข็งแข็งแรงแล้วก็เพื่อผลงานของน้องๆของพี่ๆทุกๆคนให้ออกมาดีครับอ่า
ครับผมนะฮะ
ฝากด้วยฮะ
ครับผมนะเอ้าขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับทั้งห้าแรงบันดาลใจของเราในวันนี้ดีกว่า
ก็ถ้าผมมีแฟน เอ่อแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับโฟร์โมสอยากจะให้เป็นรสอะไรนะครับก็อยากจะ น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่มั้งครับผมก็ผมชอบผู้หญิงที่หวานๆแล้วก็ หอมชอบดมกลิ่นด้วยนะครับนะครับ ก็อยากจะมีแฟนที่ค่อนข้างจะหวานเรียบร้อยแล้วก็หอมครับผมครับผมก็สำหรับแฟนๆพันทิปนะครับโหเดี๋ยวนี้ก็เห็นเห็นว่ามีมีบอร์ดของผมด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานแล้วก็ฝาก ฝากช่วยกันให้กำลังใจผมด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานายังไงผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ที่ที่คอยให้กำลังใจกันเสมอมาตั้งแต่ตั้งแต่ละครเรื่องแรกจนถึงวันนี้นะครับ ก็อยากจะขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆ ครับ
ครับก็ สำหรับคำถามที่บอกว่าถ้ามีแฟนคนหนึ่งนะครับอยากจะให้มีแฟนเป็นรสอะไรครับผมก็ตอบเลยครับว่าอยากให้มีแฟนเป็น รสนมจืดครับ เพราะว่า รสแบบไม่ต้องเข้มข้นมากครับแต่ว่ากินได้ทุกวันเหมือนความรักไม่ต้อง ซาบซ่าไม่ต้องรุนแรงไม่ต้องจัดจานมากแต่อยู่ด้วยกันทุกวันนะครับแล้วก็อยู่แบบสบายๆนี่ ก็ขอเป็นรสนมจืดแล้วกันครับสำหรับเว็บบอร์ดพันทิปแล้วครับโหก็เป็นเว็บที่ผมว่ามีคุณานุปการนะครับ กับ หลายๆวงการในประเทศไทยนะครับก็มีแต่ คำวิจารณ์ที่ดีๆแล้วก็มี ความรู้เยอะแยะมากมายมีนักสืบด้วยนี่นะครับก็ขอให้เป็นเว็บบอร์ดที่ได้แชร์ความรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็ได้มอบสิ่งดีกับสังคมช่วยตรวจตาตรวจสอบอย่างเงี้ยครับเป็นเว็บที่ดีมากๆครับ
หลุดโลกยังไงคุณไม่เข้าใจ Passion never reasons. Passion never reasons.